นั่งยองยออยู่บนตอข้างหัวคันนาศอกข้างเข่ามือคีบกอกยานั่นคือท่าประจำของพ่อ เครื่องแบบชาวนาเสื้อปืนต้มกางเกงมอซอ แต่ห่อหุ้มหัวใจพ่อ ให้อุ่นพ่อและท้อบ่เป็น ทุกข์บ่เว้นเหนื่อยบ่เป็นยากเข็นบ่กลัวแบกทุนต่ำทำเพื่อครอบครัวความจนทั่วหอบหัวใจเส้น บ่มีปริญญาแต่สอนวิชาฝากความลำเค็ญบ่เขียนให้อ่านแต่ทำให้เห็น ฝึกลูกเป็นคนจริงพอ ห้ามเพียงหนึ่งข้อ บอกลูกพ่ออย่าท้อเด้อ พ่อบอกคำนี้เสมอ หากลูกเจอปัญหามาจอ ซ่อนไว้ในอกเป็นมรดก